นึลบมการ์เด้น ร้านผีคนกิน นึลบมการ์เด้น เป็นร้านอาหารชื่อดังในเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ในย่านคยองกี มีชื่อเสียงในด้านความอร่อยของอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ร้านนี้มีความโดดเด่นมากกว่าร้านอื่น ไม่ใช่เพียงแค่รสชาติของอาหารครับ แต่เป็นเรื่องราวลึกลับและความเฮี้ยนที่ทำให้ผู้คนนั้นต่างรู้จักกันกว้างขวาง จนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ติดอันดับเรื่องความหลอน ความเฮี้ยนมากที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับ นึลบมการ์เด้นถูกเปิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 โดยครอบครัวหนึ่งที่มีความหลงใหลในอาหารเกาหลี และต้องการจะนำเสนอประสบการณ์รับประทานอาหารในบรรยากาศธรรมชาติ ร้านตั้งอยู่ในบริเวณที่มีทิวทัศน์สวยงาม และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ใหญ่ สร้างความรู้สึกสงบ และเป็นธรรมชาติให้กับผู้มาเยือน อย่างไรก็ตามครับ ที่ดินที่ใช้ในการสร้างร้านนี้ก็เคยเป็นสถานที่ตั้งของบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ก่อนที่ครอบครัวผู้ก่อตั้งร้านจะเข้ามาซื้อและสร้างร้านอาหารขึ้นมาแทนที่ครับ สิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้มีชื่อเสียงในด้านความลี้ลับและความเฮี้ยนนะฮะก็คือเหตุการณ์การเสียชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้ ในช่วงปีที่ 1970 บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่งที่ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกสาวเพียงคนเดียว ลูกสาวชื่อว่ายุนจู เป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักงดงาม แต่กลับมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ทรมาน เนื่องจากเธอนะฮะถูกกดขี่และถูกทารุณกรรมจากพ่อของเธอ ซึ่งเป็นคนที่ติดเหล้าอย่างหนักครับ ยุนจูต้องทนรับกับความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจมาเป็นเวลานานหลายปี ทุกครั้งที่พ่อของเธอเมาจะทำร้ายร่างกายของเธออย่างรุนแรงนะฮะ แม่ของยุนจูก็พยายามจะช่วยเธอ แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงของสามีได้ สุดท้ายแม่ของเธอนั้นก็ล้มป่วยและเสียชีวิต ทิ้งให้ยุนจูต้องอยู่กับพ่อเพียงลำพังครับ แล้วก็มาถึงคืนหนึ่งในฤดูหนาว เมื่อยุนจูไม่สามารถทนทุกข์ทรมานต่อไปอีกได้ เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองโดยการแขวนคอในห้องใต้หลังคาของบ้านครับ และในเช้าวันถัดมาพ่อของเธอก็พบร่างของลูกสาวที่ไร้ชีวิตแขวนอยู่ เขาเนี่ยตกใจจนล้มลงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ หลังจากการเสียชีวิตของยุนจู บ้านหลังนี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลยนะฮะ ผู้คนในท้องถิ่นก็เริ่มเล่าขานกันว่าในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงสะอึกสะอื้นเบาๆมาจากห้องใต้หลังคา บางครั้งก็ยังมีรายงานว่ามีคนเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวเดินไปเดินมาภายในบ้านครับ เรื่องราวของยุนจูได้กลายมาเป็นตำนานที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวาง และเมื่อเวลาผ่านไป บ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างและถูกทุบทำลาย เพื่อสร้างเป็นร้านอาหารนึลบมการ์เด้นขึ้นมาแทนที่ครับ แต่เรื่องราวของยุนจูยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะฮะ มีผู้คนรายงานว่าเห็นวิญญาณของเธอนั้นปรากฏตัวอยู่ในร้านอาหารใหม่ด้วย โดยเฉพาะในบริเวณที่เคยเป็นห้องใต้หลังคาเดิมนะครับ นับตั้งแต่เปิดร้านนึลบมการ์เด้นก็มีรายงานเกี่ยวกับการพบเจอสิ่งลี้ลับทั้งจากพนักงานและลูกค้าที่มาเยือน เริ่มจากพนักงานของร้านคนหนึ่งได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอในเวลากลางดึก เธอหันไปดูกลับเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ที่ปลายห้อง และด้วยความกลัวเธอจึงรีบออกจากร้านไปทันทีครับ ส่วนลูกค้าก็มีรายงานการเห็นผีมากมายนะครับ เช่น บางคนเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาเห็นเงาคนอยู่ในห้องครัว หรือในส่วนที่จัดเก็บอาหาร เมื่อเข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบใคร บางคนยังเล่าว่าได้เคยได้ยินเสียงร้องไห้ในยามดึก แต่เมื่อไปตรวจสอบก็ไม่พบอะไรนอกจากความเงียบงัน บางคนเล่าว่าพวกเขานั้นเห็นเงาของคนเดินผ่านไปผ่านมาในส่วนของร้านที่มันถูกปิดใช้งาน บางครั้งก็มีเสียงประหลาดเหมือนเสียงคนเดินหรือเสียงประตูปิดเปิดเองทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น ลูกค้าหลายรายรายงานว่าพบเห็นเงาของหญิงสาวในกระจก หรือรู้สึกว่ามีคนมองตามพวกเขาเวลาทานอาหาร และหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าขนลุกมากที่สุดเกิดขึ้น เมื่อลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาทานอาหารในยามค่ำคืน พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงในชุดฮันบกสีขาวนั่งอยู่ในโต๊ะใกล้ๆ แต่เมื่อเขามองกลับไปอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ปัจจุบันนึลบมการ์เด้นก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยม และแม้ว่าจะมีเรื่องราวลี้ลับมากมายนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสำรวจและเรื่องราวของผีสาง ก็ยังคงมาเยือนร้านนี้เพื่อริมรสอาหาร และสัมผัสกับประสบการณ์หลอนในบรรยากาศที่มันมีทั้งความเงียบสงบ และความลี้ลับแฝงอยู่ทุกมุมของร้าน และแม้ว่าจะมีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นมากมาย นึลบมการ์เด้นก็ยังคงเปิดให้บริการ และยังคงเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นครับ ความเฮี้ยนของร้านกลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ผู้คนที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับมาเยือนมากขึ้นกว่าเดิม แต่สำหรับผู้ที่ไม่ชอบเรื่องแบบนี้นะฮะ ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดและหลีกเลี่ยงกันมาในช่วงยามค่ำคืนครับ เนื่องจากเรื่องราวความหลอนจากนึลบมการ์เด้นกำลังจะถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากเกาหลีใต้ และก็มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องโดยมีเรื่องย่อดังนี้นะครับ โซฮีหญิงสาวที่ต้องสูญเสียลูกในท้องหลังจากสามีสุดที่รักของเธอนั้นแขวนคอตาย โดยเขาได้ทิ้งอาคารในแถบชนบทเอาไว้ให้เธอ ซึ่งอาคารหลังนี้มีทุกอย่างเหมือนบ้านในฝัน แต่แล้วความงามนั้นก็กลับค่อยๆเลือนหายไป จนทิ้งไว้เพียงแค่ความน่าสะพรึงกลัวสุดคาดคิด เมื่อโซฮีสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกปลอมที่กำลังคุกคามชีวิตของเธอ เธอก็เริ่มสงสัยว่าอาคารลึกลับแห่งนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการตายของสามี และยิ่งพยายามขุดคุ้ยหาคำตอบมากเท่าไหร่ ความสยองเอาถึงตายกลับยิ่งตามติดเธอเป็นทวีคูณ เราไม่มีทางรู้หรอกนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะน่ากลัวขนาดไหน จะเทียบเท่ากอนเจียม Haunted Asylum สถานผีดุได้หรือไม่ เราเองนั่นแหละนะฮะที่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ